เป็นอะไรน้ำผึ้งพี่วีดูสิ ภัยร้ายประจำบ้าน ผ้าที่เก็บไว้โดนภัยร้ายประจำบ้าน กัดกินหมดแล้วพี่หวี โดนกัดกินหมดแล้วพี่หวี ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้พี่หวีดูสิเต็มเลยอะ ไม่ยอมไม่ยอม พี่หวีดูสิกางเกงตัวโปรดของเขา หมดแล้วไม่เหลือ ทำไมแบบนี้ นี่เนี่ยเก็บไว้ในตู้นานเกินไปไม่ได้เข้าไปดูเลย โดนหมดเลยผ้าห่มก็ไม่เหลือ ไม่ไหวแล้ว ดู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 เดินหน้าตาเฉยเลยอ่ะ พี่หวีดูดิเสื้อทั้งตัวเหลือแค่นี้เอง นี่ถ้าเขา ไม่ไปรื้อเสื้อลายดอกเพื่อจะไปเล่นสงกรานต์ เขาก็ไม่รู้ ว่าภัยร้ายประจำบ้านกินเสื้อผ้าของเขาหมดแล้วพี่หวี น้ำผึ้งหู เยอะมากเลยนะน้ำผึ้งดูดิเดินกันเยอะแยะเลยน่ากลัวจังเลย เนี่ย แค่กินบ้านได้เป็นหลังๆเลยนะน้ำผึ้ง ใช่พี่หวี คงจะแค่กินบ้านของเรา เป็นหลังๆแน่นอนเลยทุกคน ดูไว้ให้ดีนะนี่คือไปภัยร้ายประจำบ้านนะ น้ำผึ้งใจเย็นๆอย่ากรีดได้ไหม ไม่ได้ เจ้าภัยร้ายประจำบ้าน พ่อตัวนั่นแหละพี่วิไม่อยากให้เขาทำอะไรรังปวกปวกถึงได้กินเสื้อผ้าแล้วผ้าห่มเขาหมดแบบนี้ ตัวกลัวแต่ถ้าทำลายรังปวกแล้วเหมือนจะเหมือนทำลายรังนกกลัวจะไม่มีที่อยู่เพราะบาป เห็นรังปวกที่ไหนต้องทำลายปวกเป็นสัตว์ร้าย